สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนลงเกี่ยวข้าวนะครับ มาพาครอบครัวมาเที่ยวก่อนนะครับ เอียงก่อนนี่ยาลีน่าปาร์ค อืม นี่ป้ายเบิ่งบ่โอ้โหปลาครับ
นี่ ลึกนะ ลึกนะเนี่ย
ฮะ ก็ลึกแล้วเนาะ
นี่แหละตรงที่เขาขายกาแฟ
ไหน
นี่แหละที่เขาขายกาแฟแล้วเขาใช้เป็น
ไป
โปรไฟล์ในการดึงดูดดึงดูดคนเข้ามาเที่ยว
อืม
นี่แหละ
ไปไปเอามากินในจะแก้วไป
ที่เอาไม้ไผ่ทำ
อ๋อมันเป็นเรือ
ไหน
เรือนี่
โอ้เขาทำได้สวยนะครับ
แม่นบ่หัวเรือ
เออเหมือนเรือนั่นแหละ
เขาไปจังไรล่ะ
ก็
หนูหนูมานี่ก่อน
เข้าเข้าฝั่งนู้น
แคะก่อนแคะก่อน
ไปโทรมาวะที่บอกในลูกแก้ว
ขับเป็นลูกแก้วใช่ไหมครับ
ลูกแก้วมันหูบ้านหนูหนูบอก
ลูกแก้ว
ครับรับมันรับมันแน่
บอกว่า
อ้าวไปไปมันหูคือเก่าล่ะ
เออ บอกว่าถ้า
ฮัลโหล
มอง
ได้
เฮ้ย มาไหว้พระขอพร
มาไหวค่ะขอโทษ
อืม
จะกลับตอนไหน
ก็บายบาย
บายบาย
บายบายค่ำๆแล้วแต่
ตอนไหนมีคนมาหาบอก บายบายทำ
อืม
ทำ
นี่นะเก็บภาพสิเดี๋ยวจะได้ไปจุดอื่น
อ้าวนั่งลงนั่งลง นั่งโซฟา
เดี๋ยวจะพาไปดูจุดอื่นอีก
นั่งโซฟาแล้ว
เออ โอ้เขามีโซฟา
นั่งถ่ายรูป
มุมนี้สวย มุมนี้สวยมุมนี้สวย
เอาพ่อ
อะไรล่ะ อะไรคุณแม่
นั่งโซฟา
เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ นู่น ข้างในจะมีที่ให้นั่งกินกาแฟนะครับ ผม ต้องเดินเข้าป่านะครับ เราจะเดินไปดูอะไรนี่ ไม่เข้าดีกว่า อื้อหือเขานั่งกินกาแฟกันนะ เราคงยังไม่ไปต่อแล้วแหละ กลับดีกว่า ว่ามันน่าจะสุดแล้วนะครับ
ไปไป ไปถามถึงพันกันถึง
แม่ดู
ไปเข้าไป
เหมือน
อ่ะ ไปต่อ
อร่อยเนาะ ซื้อนะบ่บ่บ่อร่อย
มันก็สิมี ไหนเอาไหมสิ
เออ อะไรที่มันเกินเกินบ้างเราก็เอาบินรวมๆเข้าไป
บอกว่าเขาก็สิจดไว้ในอันเขาล่ะเพราะว่ามันสื่อสารกันได้เนี่ย
อืม
มันมีนี่ ไหนพิมพ์ดู
ตอนไปหนูบ่กล้าเข้าไปเลยร้านโคตรหนูเลย
ไหน หนูหนูฮะ หนูหนูลองถ่ายดิ นี่นี่เก้าสิบ
ข้างในร้านหนูแห้งหนูบ่กล้าเข้าไปเลย
สะพานอิหยังนี่
หนูจะถ่ายรูปบ่
ตอนแรก บ่ อืมบ่กล้า แล้วมีอันนี้ด้วย
เออ มีหม้องให้ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ แคมป์บ่ แคมป์นอน
เฮ้ยอุ๊ย
ว่าเขาขายเขาสิได้มานี่
แล้ว
เหรอ
บ่หรอกฟัน
บ่ฝัน
เออ เข้าค่ายสิได้มานี่ เขาจะให้เจ้ามาเข้าค่ายอยู่นี่อยู่นั่นล่ะอีแม่ ไอ้นี่บ่รถไอติมบ่นี่ <laughs> เห็นเห็นเห็นหม้องเขาขายหัวอาหารเป็นรถไอติม
เดี๋ยวว่ามันคือ อะไรขึ้น
เราไปซื้อ
ข้างในอ้วน
หม้องใดเขาขายของกินล่ะ
มีด้วยเขาไปเรียนที่ไหน
ข้างใน มีเปล่า
อันนี้น่าจะทำเสร็จใหม่ๆเลยนะเนี่ย ไม้ไผ่ยังเขียวอยู่เลย
อืม
ใช่ไหม อ้าวเฮ็ดแบบนี้นั่นเนาะ หม้องสระอะ
เอาไว้หยัง
ถมที่ขุดสระข้างหลังแล้วก็เฮ็ดแบบนี้ เอาไว้หยัง เอาไว้หนูนอนเล่นติ นอนวันกับน้ำอ้อย
ทำไมเขามีศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สิบ
เขาไว้ส่งอาหารลูก
เขาจะมาส่งเอง
พูดเด้บ่แม่นเด็กส่งของเลย
ก็ต้องเมื่อยแย่เลย
เมื่อยแล้ว เอ๊ะ เราจะเดินไปไหนนี่ มันมีทางออกอยู่นี่เนาะ
เดินไปหา ออปติมัสไง
อืม ของ ออปติมัสนี่บ่บ่บ่ได้มีหนังภาคต่อเลยแม่นบ่
บ่มี
อ๋อ ก็เลยว่างงานก็เลยมายืนโชว์ตัวอยู่ที่นี่ บับบี้ก็ว่างงานนะครับ ช่วงนี้ใครจะเรียกไปถ่ายหนังเรียกได้เลยนะครับ ตอนนี้ว่างงานนะครับ
เขาไปจัดงานอะไรหรือเปล่า
เออ เขาจะเปิดทั้งกลางคืนไงลูก เปิดถึงห้าทุ่ม
อุ้ยอยู่หอหาทุ่มเด้
บ่ต้องบ่บ่ต้องกลับบ้านเลย
บ่
นี่นอนอยู่ในแคร่เขานี่
นอนอยู่ในซุ้มนั่น
เออ นอนนอนอยู่ในซุ้มนี่ สอดแจ้งเลย อืม
อ้าวนี่ลองเช็ค
อะไรนี่ ซุ้มอะไรนี่
ซุ้มสับปะรด
อืม เขาขายเบิดแล้วมั้งนี่
ซุ้มแอปเปิล
เขาอาจจะซื้อลังมาไว้แต่เฮ็ด เฮ็ดในอันนี้เขานี่แหละ ไป
เอ๊ะสิปีใหม่แล้วเนาะ
อืม
เขาก็สิต้อนรับปีใหม่ที่จะเบิ่งปีใหม่ที่เขาสิ
เขาให้เขาแล้วบ่
พื้นที่น่ะสิสามสี่ไร่ห้าไร่ โอ้ย หลายกว่านั้นเว้ย
มอไซค์
โกไรเดอร์บ่ รู้จักไหมโกไรเดอร์
อยากมันจะเป็นหัวกะโหลกมีไฟ
อืม ข้อยว่าใส่บ่เบิดว่ะ อือหือ มีโกไรเดอร์ด้วย
ออปติมัสหล่อมาก ออปติมัสหล่อมาก
ไหน เออ เขาก็สร้างได้งามของเขาเนาะ
เขาบ่ได้เอ๋อเหรอแต่หน้าเขาใสซื่อ
เออ เออ ฮอฮอลลีวูด
บับเบิลบี้ดูใสซื่อมากเลย
ฮอลลีวูดไม่มีงาน เดี๋ยวดูก่อนครับ เขาเอาอะไรทำ โอ้โห มีเครื่องสูบน้ำ มีปีกนก มีขอเวียง ดูนะ ของจริงหรือเปล่า ตระ
ก็ยังไม่กลับดาวเหรอ
ของจริงด้วยว่ะ
อีอย่างนะออโต้บอทร้อยวัน
เออ ดาวอีหยังเกาะ
ออโต้บอทเออออโต้บอท ก็ยังไม่กลับ
เอช่วงนี้เอาเอาไปใส่มีโอเราได้นี่ ยืมก่อนได้ไหม อันนี้ออปติมัส
เคยเห็นแน่ เคยเห็นแน่นี่
บับเบิลบี
เคยเห็นแน่นี่
นี่นี่คือบับเบิลบีครับ
เคยเห็นแน่
ไทยเนี่ยน้ำน้ำอ้อย ไทยเอ้ยเนี่ย อืม เนี่ยกันโครง ปิดโอ้อันนี้ช่วงล่างทั้งแพรเลยแพรช่วงล่างทั้งชุดเลย โอ้เขาไล่พอออกด้วย นี่คืนขี้โกนเลยเด้อนี่เขาอีขี้อยู่นี่
กับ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 อันออปติมัสยังไม่ทันได้ทายอยู่เลยออปติมัส
นี่ออปติมัส
โอ้อันกับอันแบบบับเบอร์บี้
อันนั้นบับบับเบิลบี ฟอนมัดแตง เขาเอาเหล็กอีหลีเบิดสุถอนเลยเด้
ฮะ
นี่คือเหล็กจริงๆทุกอย่างเลย ขอเวียงขอยังแมนของแท้เบิดเลย น่าจะหลาย หลายแสนอยู่
เอาไปตรงนั้นยังไม่ได้ถ่ายเลย
ไปไปถ่ายตัวพวกนี้อีก
ไป
นี่เรามาดูที่บับเบิลบีนะครับ นี่คือปั๊มโซล่า หก บี จี นะครับ ทั้งลูกครับ ดูโซ่มอไซค์ โอ้ออกแบบได้ดีทำได้สวย นี่อย่าง ประตูรถแท็กซี่ป่ะนี่ อือหือ โค้งอันนี้ตัวนี้ โค้งพี่น้อง อหย่างวะโค้งอหย่างวะ โค้งเซอร์ปิโก้อะ เฮียจะพากันมานั่งก่อนหินเถอะเจาะคอจะแคอยู่บาทนี่ พูดไป
แล้วตอนนั่งอยู่เลย
ไป
มานั่ง
ไปลูกชิ้นมากินในกันเลยดูเพราะว่ารู้สึกว่าตังเราจะใช้ไม่หมดหรอกถ้าเราไม่แลกกินแลกกิน
เดี๋ยวเรา เสร็จจากนี้เราก็ซื้อแล้วเราไปนั่งตรงนั้น
เออไปไปนั่งกินอยู่ในอัน
เอาน้ำอ้อย
อันนี้เขา
เอาให้น้ำอ้อยก่อน
โอ้ยเท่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  เท่มากเลย
อ้าวพ่อ อ๋อ
สวยๆครับวันนี้วันเกิดลูกนะครับลูกสาวคนโตนะครับ
จริงๆไปแต่อัน รับเงินเขาบอกรับเงินงาน
<laughs>
เอาคนหนึ่งเขาว่าจะตุ๊กตานั่งอยู่หันได้หนึ่ง เพราะว่าแต่เขาเห็นปืนไหนนั่งอยู่
เออเห็นลูกชายแล้วหมอ
ถ่ายเลยถ่ายรัวๆเลย
อ้าวให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ มานั่งซุ้มแล้วนะครับเหนื่อยแล้ว ซุ้มก็เย็นดีครับเย็นสบาย บรรยากาศดีครับ เอ้าเอ้าเอ้า
นั่นเด็กรถเขาสิ
ฮะ ไผ่ รถไฟฟ้าเนาะเป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะ มี มีจักรยานน้ำนั่นด้วยพี่น้อง มีจักรยานน้ำด้วยนะครับ พูด น่าจะลงทุนเป็นล้านนะ บ่บ่น่าจะเป็นเงินแสนดอกจังสิ
อืม
น่าจะเป็นเงินล้านว่ะ พื้นที่มันกว้างแฮงเลยนี่เอาแต่ต้นไม้นี่ก็ต้นละเท่าใดล่ะ อืม ผู้สร้างนี่ก็บ่ธรรมดาคือกันเด้อนี่ ผู้สร้างหุ่นนี่
อืม
เพราะว่า เขาออกแบบสัดส่วนได้ดีนะ
เขาก็สิไปหาเก็บของเขาลำเฮ็ดเอา
อืม เพราะว่าชิ้นส่วนที่เอามาเฮ็ดนี่เป็น เป็นอะไหล่แท้เบิดเลยนะ เหล็กล้วนๆ
ได้พวกใหม่หลายปานนี้ยังเหรอ
ถ้าเราอยู่ใกล้น้ำนี่มันก็ถ้าเราร้อนนำแต่เราย่างซื่อซื่อดอกมานั่งอยู่นี่มันก็เย็นอยู่ อะ โอ้ย นี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
แก้วละร้อย
อืม เอาบัตรเข้าคนละหนึ่งร้อยนะครับ แต่มันมันมันไม่ใช่บัตรเข้าหรอกครับ
เบิดบ่ล่ะ
มันเป็นแบบ
เบิดบ่ อืม
เออ เออ มันต้องเอาให้หมด เพราะว่า
เพราะว่าเขาบอก
กลับออกไปเขาไม่ให้คืน
อืม
อืม
หอนบ่สั่งอาหารตามที่
คือเขาเก็บเราคนละร้อยแต่ว่าเรามาแลกอาหารได้หมดนะครับในนี่ ในข้างในนี่นะครับ เอาเลือกมองนั่งเอา พักผ่อนก่อนลงข้าวใหญ่ครับ
ไปสิกินไอติม
ให้ไอติม
อืม
เอาใครจะกินก็กินสิครับ
อยากกินเอง
นะ กิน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 แล้วสิพาเมีย มีแห้งจะข้าวสิพาเมือ พอมาอยู่ครับร้อยหนึ่งกับพ่อให้เพิ่น
โอ้ยร้อยหนึ่งเพิ่นก็ให้ค่าอาหาร
เพราะว่าร้อยหนึ่งเพิ่นก็ให้เอามาแลกอาหารข้างในนะครับ นี่น้ำอ้อยคนฉลาดนะครับ เขากินที่อิ่มท้องก่อนเลยนะครับ อย่างอื่นเขาไม่สน <laughs> เขากินอันอิ่มท้องก่อนเลย
มีฝรั่งลูก
อ่ะกินกินกิน ถ้านั่งฟังนี่อย่างนี้เขาเปิดอย่างถ้าฟังนี่ แต่ว่าคันแม่นป้งหัวลงนอนเว้นก็หลับย้อนอยู่เด้นี่ ตื่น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 อยู่นี่
ยังว่าเขาไปแล้วจะได้เป็นเจ้าหญิง
อ่าโอ้ยบรรยากาศดีครับพี่น้อง คันอยู่บ้านเป็นจั่งซี้ขี้คร้านเบิดมื้อ
อืมไม่เอาไปอย่างเดียว
อย่ามาลูก
ยับเข้ามายับเข้ามา โอ้ลมมันพัดน้ำขึ้นมา ความเย็นขึ้นมา เย็นดีปานหยังเลย
อืม แบบ
มาลองกินอันนี้บ้างมันแบบเหยียบไปเอาไหมอ่ะ
ไหน อะไร ลูกชิ้นน่ะ โอ้ยกินเบิดนี่ก็อิ่มพอดีแล้วนี่
อืม
อร่อยไหม
เหมือนน้ำเหนียวเลย
ไหน
อันนี้คือเขาเรียกอะไร
บาวชูการ์
ให้พ่อชิมก่อน
คาชูก้า
อืม
อืม
ไม่ใส่นมหวานหรอ
ก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรเยอะ แต่มันก็อร่อยอยู่สำหรับคนมักหวาน มันคือน้ำอ้อยเนี่ย ไม่ไม่ไม่เหมือนน้ำอ้อยบ่แม่นน้ำอ้อยนั่งอยู่ เหมือนน้ำ น้ำน้ำอ้อยก้อนนะ เหมือนเขาเอาน้ำอ้อยก้อนมาทุบใส่
กับ brown sugar เนาะ
บ่
อืม
โอ้ย กินแล้วก็อยากนอนเลยบาดนี้ เอ้อ บ่ยำเกมบักอย่างคักเลยบาดนี้ ติดคักเลยน้ำอ้อยนี่ <laughs> บางทีแบบเว้นว่างปุ๊บเล่นเกมอย่างเดียว
นี่ยัง ลุกลุกปักเลยบ่
เออ จักโมงล่ะ
บ่าย สี่บ่ายสองเหรอ
บ่ายห้าสิบสาม กลับบ่
ยังหือ
ยัง อย่าบอกเลยว่าสินอนตื่นหนึ่งก่อนจั่งสิเมือ อืม ไป ได้เวลา เดินทางนะครับ กลับบ้านนะครับ
ขวดน้ำเลย
ขวดน้ำ โอ้กระบอกกินเห็นเบิดไปหน่อยแม่เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเลยพี่น้อง สวัสดีครับ